เป็นสาวน้อยอายค่ายกอนชี้ก่องสาวพันเลยเข้าใจนะเข้าใจได้เอาเงินให้หน่อยนบด้ะเป่าหนึองไปนี่กันเต็งมันแตกเอามือนีมาไล่ไปหน่ดยหน่อยรออะไรมันแตก

อีกแล้วครับในอันนี้ชกล้องเราวะเออแ๊บนึงเดี๋ยวเลาะไปสุดกันเด้อเลาะไปสุดแล้วจงกลับมาซื้อไล่อยู่สุดท่านมีนอไล่ด้านออไหมวางงามนอนอัไงอัน anh à, cái 3 con sao hả? Đấy, xăm con anh à, này sắm con hai mươi tôi nó nhay mà tôi này đây sắm con hai mươi cái này nói nồi như đó má mua má dạ con à đây đây Chị hết ẩn Nhi... <laughs> à, xăm con leo

Honor, Sam cũng chia sẻ nặng. Ma mọt hai nếm này. on, hết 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 à, hết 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 อันนี้ก็แม่นเหมือนปะอ๋อเกอง20เลือ10,000เลยไป4 0อันนี้ก็4 0เ็บแม่เจบเลือดาเไปไปหันไม้เลยไล่หันเลยมยอี้ยมมีเป้าป่ะมีเป้าป่ะฟังวันนี้กันนะ ดีท็อกนะนักแต่ไหนแต่น้อยแท้ไน้อยแทะน้อยก็อ่อนดีมวเออมันได้กินน้อยเออซ่ามั้ยซีแม่เออเอาทงงี้ยมั้ยมสาวฟันพอดีได้กองหนึ่งพอดีแซบได้หนึ่กับแก้วเมาเลยน่ จากกล้องเลยเออันไหนเป็นกล้องเนี่ยจากกล้องเหรอคะอันช่องแล้วมาสามเนาะเอ่อเอาสาวฟันเมาเมาเมาเป้านอไลจะฝนบักไล่ป้านอไลจะงามก็หน่อยเนี่ยมาฟาาไปเดี๋ยวฟ้าไ้ก่อนเด้อฟากไ้เดี๋ยว

มาเหอเขามักว่าเขามีแต่ท่ามบอดซื้อเข้าวันมือนั้นนะเขามาคอมเมนต์นะเขามาคอมเมนต์ว่าคือมีแต่คือมีแต่อันท่ามบอดซื้อท่ามบอดซื้อเอ้มาโปรโมทให้เนาะห้าคนอันนี้ได้ป่ะเนี่ยซื้อเลยนเอาเอาซื้อซื้อซีกองสาอันนี้ก็ได้เพื่อนบอกค่ายทอกันหรือคันใดค่ายน่ะไ เไล่ออี่เออเออเงกล่องสองกล่องสามกล่องสี่กล่องโหได้แหงเงินพ่อเราว่ะพอแลวคันัวพอล้วเลือกให้เาไปนี่นะสีครบลอย่างนี้นะ จากท่องหรืแม่เนี่ยได้จากท่องเราเนี่ยเดี๋ยวไปนับเหมือนกันเดี๋ยวหันสีเพ่มไปเดี๋ยวไปนับเบิังยูฟุนกันเดี๋ยวเป่าหน่อยเข้าเป่าให้พร้อมเลยได้ใช้เป่าอะไรนะมานับเบิ่งเนื้อได้จากท่องแล้วใส่เลยสจับใส่เป่าเลยแบ่งกันเนาอยนะไปหก์หัวทุนาะวางเลยเซียนเล็ททงเห็นอะไรใส่แม่ค้าจับใส่ให้ซะ

พอล้ต <premises? S 2> <Sure. S 1> <m> ้อง n ตัพอละเออเดี okay. ๋ยวตัวเจ้าใส่นำไเอาใส่ในเปล่านำตใส่ก็ได้ใส่อะใส่หรือบ่ใส่คันันบ่ใส่ขันจิ้มมัดเลยโอเคไปไปซื้อังนันพุนปะเนี่ยฮะปะยังยังพุนี่คแต่น่วยน้อยเนี่ยอันนี้น้อย khai ở đây nơi nhanh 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 còn nhanh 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 40 nhanh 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 40, nhanh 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 nhanh

เมื่อกี้เดัสีบแล้วเนาะเดี๋ยวเจ้าแมงันอันนั้นเท่าไหร่ตัวใหญ่เท่าไหอันนี้สีอ๋อสี่สบสบาอันนี้สิบหยเด้เ้อยอายค่ายก้นเย้เ้เ้เ แล้วเอาซีกองจากกองละซ้ำอยเลยเสื้อเสื้อจักไหนจากไหนตามคิวซื้อทุกฮันนี่สาวพันเดิเป็นเท่าไหร่ละนี่เป็นหกสเป็นเจ็ดสหไปอย่างละฮันหนึงเมาทุกฮันตาเลยโอ้นี่งามเลยน่หน่อยเนงงามเลยเน่ห่อยเอันนี้ก็ซีกองสาวพัพี่ เขาคายซีกล <esi> ่องสาวก็เอาเลยเอาทุ่งยางมากล่องสิเอากล่องสาวได้เอาเต็มเป้าเลยเนี่ยนิดหน่อยน้อยเหยาะๆนี่เอ้ยนั่นแหละเอออีกกองนึงนั่นแหละเออเมื่อจับเจงาเดืองสาวพันเนี่ยนี่ยสาวพันน้อยอ่อนๆเป็นเท่าไหร่หเลื่อเลื่อยยีกห้าพันอ่ะ เรือห้าพันมาเนี่ยห้าพันบ่ได้สิแบ่งกันเอาเด้อกเรออาองนึงค่เสือเสือมักปีมักปีไงเดี๋ยวเติมอีกห้าันะองเมาฟงนั้นยังบุมีเท่าเนี่ยฟังนั้นบุมีฮานเท่า ตาจะเมาคักเมาเนี่ยเมามักแต่งสนาลีเือีพันเอาให้คนน่อยนะครับขอบใจนะขอบใจนะขอบใจนะเอาเงินให้หน่อยนบด้ะ ได้ไปเนี่ยโอเคเมาเรียบร้อยเรี่ยมกับฮงซ่า่ะเนี่ยปิดล่างมาดูทีมงานมายังเนี่ยน้อยนี่ทีมงานไอ้น้องฮงซ่าโอเคโอเค